ย ไม่ได้ก็ไปยืน ยืนตรงเสา
เย้
นี่ไงโอ้โห เฮ้ยหอกดีหอกดีหอกดี
ไปยืนตรงเสาอะ
ตีหกหมดแล้วมั้ง
ออกแล้ว
โอ้โหออกแล้วยี่ ยี่สิบโลมันมีลงค้างปะเนี่ย
การันตีแล้วมันใกล้แล้ว
ไม่มีไม่มี
มันใกล้แล้วไง
โอ้ออกเลยจบ
นี่ไงเห็นไหม
ไม่รู้
ออกแล้วไปอยู่ในแคสซึม
อาอาวุธต่อ
อีกตัวไหมอีกตัวไหม
อาวุธต่ออาวุธต่อตัวเดียวแหละผมครั้งนี้ไม่อยากเปิดซีแล้วไปอาวุธต่อ
ถึงเวลา ถึงเวลาขัด
พลังงานมัน
ถึงเวลาขัดหอกเขียว
เลือกยังเลือกยัง
โอ้ยมันมาเร็ววะเลือกแล้วเลือกแล้ว Official ได้แต่ตัวแม่ง
มันอยู่ใน
ดาวเต็มเต็ม
ยังไง หลุดไหม หรือว่าไม่หลุด
ยี่สิบโล
อายัง ยังไม่ได้
เฮ้ยอาวุธเยอะอาวุธเยอะสี่ดาวเยอะเมื่อกี้สองชิ้นเลยเมื่อกี้ โอ้โห
โอ้โฮอาวุธกาก
กูพูดสองชิ้นก็มาเบิ้ลใหญ่อยู่นะเนี่ย
เอ้ยมาแล้ววะ สี่สิบโลได้ใช่ไหม
มาแล้วว่ะ
เน็ต เน็ตไม่ดี ไอ้เหี้ย เน็ตกู
เรียบร้อยแล้ว
กูเห็นหน้าจอค้าง เน็ตไม่ดี
วิธนูมาเนี่ยเมื่อกี้ใจตุ้มต่อมๆเลยอะ
ขอละจะได้จบจบไอ้
อะไรมา
ธนู
เหี้ยออกเสียว
อา
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ต่ออีกหน่อยปะ
มีแล้ว
ถึงเวลา
ขาดอะไรแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขาดเพิ่ม
โอ
ขัดให้ลูก้รักตัวเอง
ย ดีนะเมื่อกี้ลงเมื่อกี้คุ้มอ่ะ เชียงหลิงกระดาบ
เน็ตกูแปลก ๆ เน็ตไม่เสถียรนะเน็ตกู
ไปหาต่อไปเรื่อยๆ
ไม่โหด มีเหี้ย ใช่
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไม่มาสักทีวะไอ้รอบนี้ลึกแน่เลยเว้ยดวงดีมาสองรอบ
โดนไปเท่าไหร่เนี่ยร้อย ร้อยยี่สิบละ ร้อยสามสิบโล
มาละ
สองร้อยโลเออมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ธนูเหอะจริงไอ้เหี้ย
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของใหม่ของใหม่ของใหม่ไม่เป็นไร
ธนูจริงๆแน่ <chuckles>
มันชอบแสงสว่างแน่เลยธนูมันไม่ชอบที่มืดไง เนี่ยแหละชอบอยู่
อันนี้ออก
เย้ย
ที่มืด
ไวออก ออกช้า
ได้สกายหวานเหมือนปานมัน
เฮ้ยโอกาส เฮ้ย
เหมือนปานมันแช่งเลยว่ะ
เดี๋ยว
ออกไว
ต้องไปเรียกคุณปันมาดู
ไม่ได้ว่ะน่าจะได้ธนูว่ะ โลมันได้อะ
มันมันการันตีแล้วฮารุขอแค่แสงทองออกก็คือหน้าตู้แน่นอน
ใช่ใช่
ออกไว
สองร้อยโลวูบไปกับตา
นี่เพื่อ นี่เพื่อเธอเลยนะเนี่ย
สงสัย คุณภูอาจจะได้ใช้บัตรเครดิตเมื่อวันนี้แหละ
เอ๊ะตะกี้มันเหลือ
ไม
เจ็ด่สิบ โลเลยนะ น่าจะได้แหละ
เฮ้ยมาเข้ามาว่ะ
มาแล้ว
ไม่หรอกเขา
นี่ไงมาแล้ว
แล้วกี่กี่อันกี่อันมาเดากันดีกว่ากี่อัน
อันเดียว
ผมไม่เคยได้สอบมาก่อนเลยนะ
ดวงอย่างงี้ อันเดียว
<laughs> ในชีวิตเนี่ย
อันเดียว
นี่ไง ถ้ามาอีกอันหนึ่งช็อกนะนี่ไง
เบเนต ไม่มีแต่ตัวดาวเต็มทั้งนั้นเลยกู โอเคหมด
อืม
ทั้งหมดร้อยเก้า
ร้อยเก้าสิบ
เติม
สิบโล
โล
ร้อยเก้าสิบโลได้ทุกอย่าง